สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้อง หลังจากเมื่อวานติดลมนะครับ ติดลมแล้วแล้วก็ดึงกันขึ้นครับ ผมก็ขออภัยไว้นะล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวาน ตอนที่ดึงกันขึ้นผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนดึงขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน มันค่ำแล้วนะครับ ก็ถ่ายคลิปไม่ได้ครับ ไม่เห็นเลยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่าก็ดึงกัน สองคันกับเสียหนึ่งครับขึ้นพอดีครับค่ำๆครับ วันนี้ก็เลยมาไถผานเจ็ดนะพี่น้องเพื่อยกล่องปลูกมันครับ ไถผานเจ็ดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ติดลมครับจนค่ำครับผมก็เลยได้ไม่ได้มาถ่ายนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายครับตอนค่ำครับ วันนี้ก็มาไถผานเจ็ดต่อครับ ดินก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ แต่ว่าก็เสี่ยงอยู่นะครับ เสี่ยงกับการติดลมอยู่นะครับ เมื่อวานก็ติดลมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เสียมืดก็จะมายกล่องนะครับ เดี๋ยวมีคลิปให้ชมครับ ยกล่องปลูกมันนะครับ เมื่อวานก็ติดลมครับนี่แหละครับตรงข้างหน้าเนี่ยครับติดลมครับ หนักหนาเอาการเลยนะครับ รถคันเดียวดึงไม่ขึ้นครับ ก็ต้องดึงสองคันกับเสียหนึ่งครับค่อยขึ้นนะครับ วันนี้ก็พื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณ สามสี่ ไร่นี่แหละพี่น้อง สูบน้ำใส่นะครับเพื่อไว้ปลูกมันครับ ก็จะค่อยๆสูบไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็เป็นหน้าแล้งครับ เสียมืดก็ สูบไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะพี่น้อง ดินก็เปียกดีครับ ก็ สระที่อยู่ข้างล่างก็เป็นน้ำ เป็นน้ำบ่อบ่อนะพี่น้องออกมาเรื่อยๆครับสูบบกก็แล้วก็มาสูบใส่ไม้ก็ออกมาใหม่ครับ ก็เป็นข้อดีเลยครับสำหรับ คนที่มีไร่ อยู่ติดใกล้น้ำแบบนี้ครับอยู่ติดน้ำแบบนี้ครับ ก็ดีเลยครับ เพื่อนๆปลูกไม่ได้นะครับแต่ว่าเสียมืดปลูกได้ก็ดีแล้วนะครับ บ่อที่สูบไปก็น้ำขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็จะมีคลิป หน้างานไถพันสามพันเจ็ดยกล่องปลูกมันแบบนี้นะพี่น้อง ให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นข้อดีเลยครับ นี่แหละครับ เสี่ยมืดก็ทำงานตัวเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้างานรับจ้างก็หมดแล้วนะพี่น้อง หมดแล้วครับเพราะว่าปลูกอ้อยหมดแล้วครับ ก็ค่อยๆทำของตัวเองไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะได้ไปขุดมัน ขุดมันอีกแปลงนะพี่น้องแปลงนี้ขุดแล้วสิบสองไร่ครับเหลืออีกสิบไร่ครับ สองเพาก็ได้เปรียบแบบนี้แหละครับพี่น้อง สูบน้ำใส่ใหม่ๆก็ไถได้นะ แต่ถ้าเป็นเพาเดียวของผมก็โอ้ลำบากนะเมื่อวานนี้ครับ ก็นางงานพันเจ็ดครับ รอบเครื่องเบาๆครับ หกหกสี่ศูนย์ครับขนาดเก้าสิบแรงมาครับ เป็นเครื่องสี่สูบนะพี่น้อง สี่สูบไม่มีเทอร์โบนะครับรุ่นนี้ครับ ก็รอบเครื่องก็ ใช้ได้ครับ ท่านไหนกำลังมองหาก็ ผมแนะนำให้จัดเลยนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ก็น่าใช้นะพี่น้อง เพราะว่าแรงบิดมันสูงครับในรอบเครื่องที่ต่ำครับก็เลยประหยัดน้ำมันดีครับ อย่าว่ารถใหญ่จะกินน้ำมันเสมอไปนะครับ พอผมได้มาติดตามรถเสี่ยมืดคันนี้ผมก็ รู้สึกว่า รถใหญ่ก็ไม่กินใหญ่นะครับก็ถือว่าพอใช้อยู่ครับอัตราการกินน้ำมันต่อวันนะ ผมว่าก็ถือว่า พอดีใช้พอดีไถนะพี่น้องรุ่นนี้ครับ แต่ว่าจะถามหางานนาก็โอ้น่าจะไม่ไหวนะครับมันใหญ่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานไร่ก็ตอบโจทย์ดีครับ ถ้าท่านไหนจะใช้ก็แนะนำให้เป็นงานไร่ครับ ใช้ดีครับถึงบอกต่อครับพี่น้อง ใช้ดีครับ ถ้าใช้ไม่ดีผมไม่บอกต่อแล้วครับ คันนี้ใช้ดีครับ หน้างานจริงเลยพี่น้อง ก็มีตอไม้ยางเก่าครับ ก็ไถเร็วไม่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าปีที่ผ่านมาก็ ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งใบครับปีที่ผ่านมาครับ ดูดิครับ ก็ยังลงเรืออยู่นะครับตอไม้ยางเก่าครับ อัตราการกินน้ำมันก็วันละพันนะพี่น้องวันละพันครับ ถ้าเดินเครื่องเบาๆแบบนี้ครับ ก็เห็นถามมาหลายท่านอยู่นะครับ วันหนึ่งหมดกี่ลิตรกี่ลิตรครับ ก็ตีไปเลยครับวันละพันครับ หนักๆก็ประมาณพันสี่พันห้านี่แหละพี่น้องบางวันก็ไม่ถึงครับถ้าไม่หนักครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันละพันแหละพี่น้องสำหรับรถเสี่ยมืดคันนี้ครับ หกหกสี่ศูนย์คันนี้ครับ ฟังเสียงเลยครับรอบเครื่องต่ำๆนะพี่น้อง โอ้ไม้ยางนะพี่น้องต่อไม้ยางเก่าครับ สามปีแล้วนะครับยังไม่ผุเลยครับ บางตอก็ผุบางตอก็ไม่ผุครับ ก็ขอฝากกดติดตามไม่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ